ตอนนี้ทางบริษัทมีงานให้เราทำค่ะ สำหรับคนไหนที่อยู่บ้านว่างๆ หรืออยู่บ้านเฉยๆ หรืออยากจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง นี่เลยมาช่วยกันแจกสินค้าทดลองฟรีนะ แล้วก็รับกำไรไปเลย วันนี้พลอยได้ 2,000 บาท เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะจ๊ะว่าเฮ็ดจั่งใด โอเค ไปกันเลย
โอเค มาที่นี่เลย เว็บ Selection นะ กดเข้าไปหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เห็นบ่ เขามีบอกรับฟรีสินค้า ชวนเพื่อนมารับสินค้าก็ได้เนาะ หรือคนใดที่มักเล่นเกม นี่เขามีเกมให้เฮาเล่นนำ เล่นเกมแล้วได้เงินเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสินค้าฟรีที่บริษัทแจกนี่ เห็นบ่ ราคา 199 บาท แต่เฮาเอาไปแจกให้ฟรี หรือคนไหนอยากจะรับสินค้าฟรีก็ได้นั่นเองเนาะ หรือคนใดที่เข้ามาอยากแค่โปรโมทโฆษณา ทำการตลาดจั่งซี้ รับรายได้จุกๆ คือกันกับพลอยเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดได้เช่นกัน และนี่ก็คือกำไรจากการโปรโมทโฆษณานั่นเอง